นะครับ เคยบอกเคยว่าเคยจมเคยธรรมดาคนเฮาปุถุชนย่อมเป็นเรื่องปกติ ที่สิ ขอบคุณครับ
เมื่อได้ไม่ออกสวยผ้าได้เลิกละเด้อ
ใน ล่วงล้ำกำเกินกันโดยเฉพาะคนในครอบครัวเดียวกัน
โอกาสจะจังหวะกันใหม่
นะครับ
ให้จะทุกที่มันจะเมื่อมันจะเพื่อเก่าความเจ็บเจ้าได้ได้ขั้นความไก่เจ้าได้รวนมาให้เจ้าตุ้งกล้วยรวยคู่กล้วยเจ้าดูเครือพูนดงโดพูนดงโด พูนขึ้นคือจังโคนจ้าเด้อดูดีเนี่ยโลกยาจะนี่ผียาจะข้ามน้ำยาจะเห็นเรื่องยาจะเกาะเคาะยาจะไก่โลกไพ่งางเหินขั้นเจ้ายับยาเหนื่อยไปเงี้ยงวนใด ให้คนนิยมชมชอบด้วยเงินด้วยคำอยู่เย็นเป็นสุขสมบูรณ์พูนสุขจ้าเด้อ
สาธุ
ผู้ก่อยสิจะออกเมื่อช้าก่อนเด้อ
อยู่วัดไหนล่ะคะน้อย
โด สะกำแพงน้อย เพิ่นนิมนต์มาแกจำเพลงหากหมู่ข่อยบ่ได้มาก็เลยมาเอาซ้ำนี้ก็ดีละละอืม เฮ็ดเอาเด้อเบิ่งให้มันเป็นคำความใจนี่แข็งคอจุบะยางตื่นขึ้นมานี่หยาก็จังว่ายัง อืมจักหน่อยเฮาก็เป็นคือเพิ่นบ่ต้องย้านอืมปลงเอาปลงเอาปลงเอาระลึกเอา บ่ต้องย้านดอกไม่ออกเอ้ยตายคือกันเบิด แล้วข่อยก็ตายคือกัน หากบ่ฮู้ว่าสิยามใดเท่านั้นนะอืมเอาเมื่อจะเด้อบัดนี้
สาธุ
ใส่กระตาลูก
ตาก็ได้งามจังว่าเนาะ
อืม
มามื้อนี้บ่เทหมอมานำว่ะ ม่วนเทศให้ฟังแน่กับพี่ บ่เทศให้ฟัง
ก็คือบ่ว่า เออก็ต้องว่าสวยคุณเนาะ ก็คือบ่ว่า